นะก็จะเชิญถวายด้วย นะและโยมเจ้าภาพข้าวสารอาหารแห้ง โยมบอกอยากจะถวายอยากจะเป็นเจ้าภาพ นะกำลังเขียนชื่ออยู่นะโยมไปแจ้งไปเขียนได้เลยและทำบุญตรงนั้นเลยใส่ตู้ลงไป นะข้าวสารไม่ได้บังคับว่าจะทำครึ่งถุงหนึ่งถุง โยม หนึ่งถุง100 บาท ยกถุงเลยนะ จะทำมากกว่าหนึ่งถุงได้ไหมได้ จะ2 3 4 5หรือ10 ถุงก็ได้ ไปบริจาคเป็นเจ้าภาพนะหรือเป็นเจ้าภาพ ระวังรองเท้าลูก เด็กน้อยที่มาโยมพ่อจับมือจูงแขนเขานะเดี๋ยวเดินวิ่งไปชน วิ่งไปชนรถวิ่งไปชน โยมที่เดินอยู่นะเดี๋ยวล้มนะ ดี ร่วมแรงร่วมใจกันนะเท่าที่คุณโยมพอจะช่วยได้ ถือว่าคนละหนึ่งดวงจิตใจที่ช่วยกันเป็นเจ้าภาพ นะเป็นเจ้าภาพข้าวสารเป็นเจ้าภาพกระเบื้องปูพื้นโยม วัด Poramai วิสาวาสสวยงามได้ก็เพราะโยมทุกคนช่วยกัน คนละไม้คนละมือ ช่วยด้วยใจบ้างช่วยด้วยกำลังบ้างช่วยด้วยทรัพย์บ้าง ตามแต่สะดวกแต่ที่สำคัญวันนี้วันแม่ สร้างความดีด้วยการให้ เพื่อแม่ของโยม ให้โยมแม่ของโยมแข็งแรงแข็งแรง เชิญคุณโยมทุกคนทุกท่านนะไปร่วมแรงร่วมใจกันเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะ อย่าถือสา หากประชาสัมพันธ์ผิดพลาดไปบ้าง ก็ อภัยกันแต่ที่สำคัญนักท่องเที่ยวที่มา ก็ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบกลับ แวะไปร่วมด้วยช่วยกันได้จ้ะ ไปบริจาคทรัพย์เป็นเจ้าภาพกันได้ ตามศรัทธาเท่าไหร่ก็ได้ แต่ที่สำคัญแจ้งให้โยมทราบ หากโยม อยากจะเป็นเจ้าภาพโดยตรง นะกระเบื้องแผ่นละ20 บาท ข้าวสารถุงละ100 บาท บะหมี่1กล่อง150 บาทน้ำ1แพ็ค50 บาท1ชุด300 บาท โอ้โยม999 ชุดโดยประมาณ ถ้าถามว่าเอาแล้วคูปองอยู่ไหนโน่น หน้าโบสถ์นะกองอำนวยการตรงนั้นจะมีผู้ใหญ่ นะถือคูปองไว้ทั้งหมดจะแจกให้ นะ แต่ที่สำคัญนะ โยม รับ คิดถึง แม่
ดังนั้นญาติโยมสาธุชนมากันแล้วอย่าเสียเที่ยวอย่าเสีย
เอาบุญให้แม่เป็นหลัก เราร่วมแรงร่วมใจกันคุณโยม เท่าที่คุณโยมพอจะช่วยได้ ถ้าเป็นเจ้าภาพเข้าสารได้โยมจะเข้าไปนั่งเข้าไปยืนเขียน
อืม
เป็นเจ้าภาพ1 เหรียญ100 บาท โยมที่มีชื่อทานถังสังฆทานที่จะถวายแด่สงฆ์99 รูป โยมก็เข้าไป
นี่
เช็คดูว่าชื่อเราอยู่ไหน
แจกน้ำนะทุกคน
แล้วไปลงทะเบียน ที่กรรมการทางด้านซ้ายมือขององค์ประชาสัมพันธ์
รอฟังขึ้น
ที่สำคัญนะคุณโยม
นี่คืออะไรนะครับ
หากโยมบอกเอ๊ะฉันยังไม่ได้บริจาคนะ โยมก็บริจาคได้เลย หรือโยมบอกฉันอยากจะทำบุญบ้าง ได้ไหมได้ ไปบริจาคที่กรรมการได้เลยนะ ที่กองอำนวยการซ้ายมือขององค์ประชาสัมพันธ์
อ๋อ
บริจาคเป็นเจ้าภาพได้อีก รวมพลังใจกันคุณโยม
นะครับ
จะ5 บาท 10 บาท 100 บาท 1,000 บาท 2 บาทพิมพ์1
อ่ะหมดแล้วเหรอ
1หากไม่สะดวกเงินสดไม่ได้นำมา ใช้โทรศัพท์สแกน QR code ได้ ฝากเข้าบัญชีวัดไปเลย ได้เหมือนกันนะและดีด้วยเพราะจะเป็นประวัติอยู่ที่เขาบอกเวลาที่โยมไปเสียภาษี ประวัติการกุศลจะ เด้งขึ้นปรากฏ ลดภาษีได้ ฉะนั้นคุณโยมร่วมด้วยช่วยกันนะ ได้คุยกันไปเลย
โอ้หมดซะแล้ว
โยมทุกคนทุกท่านนะ อย่าลืมนะไปดูชื่อตาม ถังไทยทาน
น้ำแข็ง
ที่จะถวายแด่สงฆ์ก็จะมีชื่ออยู่ ตามรายชื่อที่มี หากมาแล้วไปแจ้งที่กรรมการด้วยส่วนโยมที่วันนี้ฉันทำบุญหรือยัง โยม